อืมนั่นแหละนั่นแหละ
เอาไปเลยบอก
เอาเลยเอาเลยมันเหลืองมันน้อย
อ๋อ มันเหลืองมันน้อย
ละโงกเหลือง
อะไรข้าง
ย่าไป
นี่เก็บได้เลยเหรอ
อ๋อเล็กๆนี่เก็บได้เลย
อืมอันตัวบองหันใหญ่ก็บองนี่อีก
ป้าเห็ดเห็ดแล้วงอกเหลืองเออห้ามบริเก็บบ่เนาะ
อืม
มันปวดห้ามเก็บแต่ว่าห้ามบริเก็บ
ทำ
บ่ใหญ่กว่านี้จังน้อยก็แตก
เดี๋ยวมันก็จะแตกถ้าไม่เก็บมันจะแตก
อ๋อถ้ามันไม่เก็บมันจะแตก มันแตกแล้วมันก็จะบานเลย
มื้อนี้คลิปเฮ็ดสิบคลิปเด้อ
อืมคิดไม่ได้ป้าเห็ดนี่ละเฮาเฮ้ยนี่หยังนี่โก้ถ้าบ่เห็นแล้วบ่นี่
เฉลอตะบุตะมะ
มันออกไม่ห่างยางเลยเนาะป้า
ป้าดินแตกพุยุพุยิงอยู่ไหม
โอ้โหดูมันดินแต่มันแตกออกมาเหมือนเห็ดเพาะเลย
คิดดูทุกคน เราจะเก็บเห็ดละโงกตัวนี้เนี่ยมันต้องตัดต้นยางออกก่อนนะ
ฮะ
เราต้องสังหารยางก่อน
ดินแตกพุยุพุยิงอยู่นี่
เออมันแตกเหมือนเห็ดเพาะเลยนะ
เนี่ยนะจะได้เครื่องกระตาละไปของเจ้าฮะ
มันน้อยๆเพราะว่ามันเป็นเห็ดละโงกเหลือง
อ๋อมันบ่ได้
อีน่ามันหาเป็นไอแอนได้เยอะแยะ
โอ้ยพี่แอนแลน
ไม่ดา
แลนหาไป
แลนกระโดดเอากระโดดเอาปะนะ
ไม่รอใครเลยวิ่งอย่างเดียวเนาะ
เหมือนกับว่า
โอ้
มันเราไปหาในป่าในดงถ้าใครไปก่อนก็ได้ดอกใหญ่
ย
ดอกเล็กก็จะเหลือไว้ให้เราที่มาทีหลัง ประมาณนั้น
อะไรดาดา
น้อยใหญ่แท้
เอาให้ป้า
ปาดไหน
ฮะ
นั่นน่ะนั่นน่ะสีเหลืองนะ
วัดขอแล้วมาคนน้ำหากยางอยู่พี่
โอ้
เฮ้ย มือไปตำต้องเอ๊ะเลย
เออ
อืม
มันใหญ่แล้ว
มันพร้อมที่จะให้เราเก็บแล้วไง
แมน
ยอด
ฮะโอ้เดี๋ยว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 
น้ำร่องน้ำร่อง
อะไรอีก
น้ำร่องเฮ็ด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 ตัวไผ่ตัวมันงานนี่พ่อไปฝากครูก็ยังอ่ะ
นี่ไง มันหลายอยู่แต่มันน้อยเนาะ
พอตัวก็รอบแรกเขาเก็บได้บักหลายละ
โอ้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 เขาลืมเขาเก็บรอบแรกแล้วเนาะเขาลืมลืม
ข้างนี้มันออก
รอบแรกก็สองกระตาโห
รอบแรกเขาไปเพื่อนเขาแล้วรอบแรก
ข้างนี้มันออกหลายกว่า
เสียคิวเนาะเฮาเนาะเฮ้ย
นุ้ยป้าเจอแล้วเอ้ย
เฮ้ย อ้า
หามาหนึ่งชั่วโมงเราเพิ่งเจอดอกแรกของเรา
ดอกใหญ่มาก
ในตะกร้าเดี๋ยวคนอื่นเขาหาให้เรา
โอ้
ดอกแห่งความภาคภูมิใจ
โหของป้ามีแต่ไข่ไข่ทั้งนั้นเลย
ดอก ดอกแห่งเขาไม่ใช่ดอกดอกมันตุมๆนะพี่แอนไปหมดแล้ว
เออ
เราเก็บหลังพี่แอนแกเหลือไข่ไว้ให้เรา
เออ เราเอาไข่จะดีแล้วป้า
ไข่ดีแล้วเหรอ
เออ ไข่จะดีแล้ว
ไม่น่าเชื่อทุกคนน่าเป็นไงดอกแรกที่เราเจอ
พอเราไปถึงบ้านมันก็ใหญ่กว่าเดิม
อาจางวาเนี่ย
เออ ถ้าถ้าแอนเก็บดอกตูมนะพอไปถึงบ้านแอนก็จะได้ดอก
พูดหน่อยไป
เจ้าของสวนเพิ่นเอิ้นแล้ว
ไหนคุณย่าอยู่ที่ไหน
พุ่นอยู่มุมพุ่น
น้ำน้ำบ่ท่านแม่น้ำบ่ท่านยายเลยยายจะเก็บเขาน้ำบ่ท่านเขาแล้ว
ไปหายายเด้อ อ๋อยายข้าหาเห็ด
ที่มันเป็นคือไม่ใช่
อยากเห็นเรื่องๆคือจังอันอันนั้นเนาะเดียวไปแล้วเหลืองเลยนี่เด้น้ำคลองน้ำมันนี่เด้ต้นใบไม้ใบนี่
มันค่อยเกลียดเลย มันคล่องก็จะ
ใครอะใคร
ปกปกปกนี่ไหมมันมีบ่
เคลียร์
เยอะไหมดาด้าส่งข่าว
มันจะคนเคลียร์บ่ยายจะคนจะไกลแล้วเคลียร์ว่ะ มานี่นี่มาผ่านมา
โอ้จะไปซ้ายหรือไปขวาเนี่ย
อืม
ทางซ้ายก็เยอะทางขวาก็เยอะยกเว้นตรงกลางที่เราอยู่นี่แหละ
ตรงไหนก็เยอะ ตรงไหนก็เยอะ
อืม
นี่นี่นี่ว่าซั่นวะ
เราตามหลังเขา
ป่าป่า
ทางแม่ดา
นี่เด้ซานี่เด้คือว่าเอานี่
ฮะ
นี่ว่าเอาบ่
มันยังตายเลยเฮ้ย
ทางแม่ดาเขาก็เจอเยอะนั่นน่ะ
เอาไว้ให้มันบานบ้าง
นั่นเป็นไข่ๆอยู่ค่ะ
นี่ไงอ๋อ
บ่เอาบ่ทีนี้
นี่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 
โอ้อย่างอวบเลยนี่ นี่ข้างหลังเนี่ย
เอาข้างหลังไม่เห็นข้างหน้า ข้างหลังไม่เห็นข้างหน้า เอ้าทำไมดอกนี้หยิบง่ายมากเลย รู้สึกหยิบมันก็ออกมาแล้วที่ไหนได้ มีคนหยิบไว้ให้เรา
นี่เด้บ่เอาบ่นี่ข้างๆกัน
อืม ฮะ
เออเนี่ยข้างๆกันก็ได้อยู่นะ
มัน มัน มันเอาไว้ให้มันโตไหม เอาไว้ให้มันโต
ว่าไงดาด้าทางโน้นเป็นไง
โอ้ อันนี้บ่ค่ะ
ป้าแตนเป็นอย่างใครนะ
ค่ะ
มันหน่อยบ่
ให้มันให้มันหน่อยก็เอาบ่ค่ะ เอาว่าว่าว่าไว้ให้มันใหญ่
เอาไปเลย นั่นแหละ เราเราก็
ซ้ำนี่
เอา
เอาเพิ่มเหยียบมันโอ้สิได้นี่ได้ลูกนึงอ่ะ
กินอะไรคำละคำละก้อนไปเลย
ก็จะเหยียบมัน
นี่แต่เดียวนี่
ว่าพี่แอนบอกเหยียบ
ก้อนละเล็กก้อนเล็ก
นั่นตัวหันนะกายมาหาก็พอเอาคือกัน
ไป
ตรงข้างนั่นแหละ
ฮะ
มันเป็นแค่ละโงกเหลืองเขาต้องเอามันแล้วใครมัน
เอาซะละตัวหลังนี่ก็ได้
นั่น
ซอยนี่ซอยนี่ว่าสั่นว่า
เออพอละครับนี่
ความความสามารถท่านบ่เต็มที่นะเพิ่นเพิ่นหายเฮาแล้ว
โอ้ยวงกินน่ะเห็ดเหลืองมันต้องดอกน้อยดอกป้าแตน
แม่ค่ะ อ๋อ มัน มัน มันกินเอากลมๆแล้วเนาะ
มันบานแล้วนี่เห็ดเหลืองมันต้องดอกน้อย
แบบมันเหยียบนี่นั่งก็ย่องย่องแล้วเนาะอันนี้มันไข่เหลืองทุกคน มันก็จะแบบต้องเอาแล้วนะ เพราะว่ามันขึ้นแล้ว
เนี่ยเนี่ยเป็นที่ยังจอมันก็ต้องดอกน้อยๆนี่
อืม
นี่ป้า
อืม
นี่
อุ้ย
ไหน ดอกสีเหลืองป่ะ
สีเหลือง้เจ็ดดอกนะ
แม่นแล ว ดอกเดียว
ดอกเดียวเดียว ปกติเห็ดสีเหลืองเนี่ยมันจะแบบเป็นหมู่มากกว่าเห็ดสีขาวเลย
นี่ลูกเหยียบไปหัน
ไอ้ปุ๊เหยียบ
อ้าว
ไอ้ปุ๊เหยียบเห็ด
โอ้ย
ไม่ได้กินละงานนี้
เละ
ค่อยว่าแล้วเต็มที่
เละเต็มตีน
งานนี้
ไหน
เลย
เละ
คนผู้หน่อยใครแน่
เนี่ย แล้วไอ้ปุ๊น้ำหนักโอ้โห เป็นตัน น้ำหนักเป็นตัน
นี่ไง
ไหนอีกล่ะ
อันนี้อะไร
เจ็บเรือ
โมเมน
เห็ดเบื่อ
เห็นขาวๆเนาะ ดูมือแต่ละคนไม่ต่างกัน
ที่ไม่ได้หาเห็ดไม่ใช่อะไรนะฮะ
ล้างออก
แต่ละคนถือสามคลอก
มองหุ่นมาค่ะ
ที่ตัวเพื่อนนะที่ไม่ได้นอน
แม่แต่ลอกบอกอ๋อ
กูว่าสิคือเอาโลดว่ามันสิหลายจังไดได้สี่กิโล
อ
สอง
แต่มันสิบานแบบเต้งเลยนะแม่เนาะ
ืม
บ่บานนี่เพิ่นเอาพ่อเป็นจริงๆ
อืม
อ๋อมันก็มันก็จะพ่อใบใหม่ขึ้นมาเลยบ่ค่ะ
สี่สิบโลเมื่อวานน่ะ
ร้านอะไรนั่นนี่นี่ดอกนั่นนี่
นั่น
ไม่ยากกันยังเห็น
อุ้ยสองดอกป้า
เฮ้ย
เจ้าอย่าบอกนะ
โอ้คุณยายเก่ง
เฮ้ยนี่ไง
ว่าเจ้าบอกเห็นเออ
จัง
นั่นแหละ
เฮ้ยนี่ เฮ้ย อีกแล้วประวัติศาสตร์
เฮ้ย อันนี้ป้าแตนเจอเอง
ไม่ใช่ยายไปส่องให้ดูดอกแรกก่อน คุณยายตาดีกว่าป้าอีกโอ้นี่ไง โอ้โห
โอ้ดอกใหญ่ด้วย
มันน่าใหญ่มาก เจอเองดอกใหญ่ด้วย นี่เห็นแล้วโงกขาว สวยมากทุกคน เห็นแล้วโงกอุ้ยอุ้ยอุ้ยมันหัก
ฮะ
อายมันหักเราไม่เห็นนี่สองดอก
คอยเคลียร์
ขามันก็เอา เพราะมันหักแล้วเราก็เสียดาย
อันตุ้มเขากรีดยางนี่นี่เขาก็กินเห็ด
โอ
นี่แต่ไร้เขาเก็บไว้ให้เบิด
เขามากินเห็ด
หาเขาเก็บไปแล้ว
สุดยอดเลยอ่ะ
คนงานที่รับรับจ้างกรีดยางเขาไม่กินเห็ด
เขาไม่กินเห็ดไม่เหมือนเรา อยู่ไกลๆเราก็วิ่งมากินเห็ดนะทุกคน
อ๋อ
วิ่งหาเห็ดแม่เอ้ยเออนี่
เออน้องแปลกนะบางคนเขาไม่กินนะเห็ด
เขาอยู่งั้นหลังเขาไปอยู่หลังไก่
อ๋อ
เออเออหมดแรง
เขี่ยแล้วค่ะเราเริ่มเขี่ยแล้วเราเริ่มเขี่ยแล้วมันจะใช่แล้วมันเป็นพุ่งๆหมดมันประมาณแบบพุ่งนี่นะฮะหิ้วไปหิ้วมามันเริ่มหนักแล้วตัวยังไงเดี๋ยวไม่เห็นเสือ
เสือไม่เห็นเลยวะ
ไม่เห็นนี่ทุกคน
นั่นละขี้ยไปเบิดรถ
เคลียร์ไปเลย
เออ
แต่เป็นปลาบ้านห้านี่เคลียร์แปลนไปแล้วนี่ ถ้าใครวิ่งเห็นเราต้องฮะถ้าเราเริ่มเต็มที่แล้วเริ่มไม่เก่งแล้ว
เดี๋ยวสิอย่าเพิ่งเวียนหัวนะคะ โอ้ย มันรู้สึกว่ามันจะอันนี้หน่อย
เอาเหรอไปจาก
อ๋อมันขึ้นมาแล้วอยู่ในบ้านไกลแกะเรียบร้อยแล้ว อุ้ยใครทั้งใส่ให้มันครบไปโมแม่ผม
น้ำหน่อย ฮะ ที่มองป้าถือไว้
ผมไว้
เออ เออ
โอ้
ไปพังพุ่นด้วยวะนี่
จะเอาไข่
เอามาพี่ไข่เจ้าเนาะ
เจ้าเก็บเฮ็ดจังพร้อมมาเลย
นี่นะคะ FC
เอาตะกร้าไปด้วย
ตะกร้าไปเรียงไว้
โอ้ยมีจักรจันทร์
เหมือนเราเหยียบอะไรเนาะป๊อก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 
เอานั่ง
มาเรียง
ไปไป
ตะกร้าใครตะกร้ามัน
มาป้าได้เยอะ
เอาตะกร้าใครตะกร้ามัน
มา ก็ตะกร้าใหญ่เนาะตะกร้าผู้ใหญ่ซานแล้วเนี่ย
เอียงนิดนึง เอียงนิดนึง โอเคโอ้
โอเคป่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตะกร้าเขียว
เดี๋ยวขอภาพ
โอเคไหม
อันหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามโอ
เย
เอาโชว์ดอก้เห็ดหน่อย
้
ดอกใหญ่ๆนะแอน
ไม่ดอกเห็ดแล้วมีดอกใหญ่อยู่
ดอกใหญ่ๆนะ
แล้วมีดอกใหญ่แล้วมีไข่ใหญ่
เออ
ไข่พร้อมไข่ใหญ่
ดอกใหญ่และไข่ใหญ่
เออไข่ก็ไข่ใหญ่ๆนะ
พร้อม
เราหาหาดอกบานไม่ได้แต่หาไข่ได้
เออ
อืม
ทำไมเราเจอที่ดอก
นี่ค่ะทุกคนอย่า
คือได้เหรอเนาะแต่ละคนแต่ละ
แล้วใส่หน้าป้าแตนดิ
ฮะ
ดอก
ดอกใหญ่กว่าหน้าป้าแตนอีก
สง สงสัยยากันยุงเราหมดนี่แล้วมันมาหาเราแล้ว
เออ เจ้าของสวนด้วยเอาเจ้าของสวนด้วย
เออ
เออ
โอ้ มาค่ะ มาค่ะ ไม่เราเก็บชุดสองชุดแรกเราเก็บไปแล้ว
ถ่ายเอาแม่เขียวด้วยถ่าย
ใช่
พี่ก็
เก็บ
เอาแม่เขียว
ถ่ายมา
ไปแล้วได้สี่
ด้วย
หนึ่งสองสาม
สิบโลแล้วค่ะ
เอ๊
เย้
โอ้ย แม่ค่อยเห็นคนน้ำลายไหลป่านนี้
ขอบ พระพระขอบคุณขอบคุณเจ้าของสวนเออ
ของค่อยใบใหญ่กว่าหมู
โอ้ไม่ได้ก็ได้ไป
เดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวค่อยว่า
อ๋อ
เออ
เพื่อนคนกลับด้วยใช่ไหม
จ้ะ
อ่ะคุณแม่อะไรนะ
คุณแม่อะไรพ่อแม่เขียว
แม่เขียวแม่เขียว
ขอบคุณสวนแม่เขียวนะคะสำหรับเห็ดละโงกทั้งเหลืองทั้งขาวเลยวันนี้เราหันสาการเก็บเก็บเห็ดมากๆเลย
รอบสองแล้วค่ะ
รอบสองแล้วค่ะ
รอบเช้าได้ยี่สิบกว่าโล
โอ
โอ
รอบเช้ายี่สิบกิ
้
้
โล ก่อนหน้านี้แหละแม่
แมน
เดี๋ยวรอบเย็นก็มาเก็บอีกว่ะแม่
เมื่อวาน
ได้
แมน รอบเย็นก็ญาติจะมาจากอุดร
อ๋อเก็บอีกเก็บอีกสุดยอด
อ่า เขามาเก็บอีก
แม่แม่ดาไม่อยากกลับบ่
อุ้ยมันขึ้นอีกเนาะ
ไม่อยากกลับ ป้าดาไม่อยากกลับ
อยู่นี่แหละ อยู่นี่แหละ
ฝากแม่ดาไปด้วยเด้อ
ตามมาลงเห็ดแล้ว
เดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวมามาค่ะ
ขอบคุณคุณแม่ด้วยนะค
ไม่อยากกลับ
ขอบคุณ
ะจ้ะ
ก็ไม่ได้
เดี๋ยว
มากนะคะ
คน
มาใหม่
ขอบคุณมากนะคะแม่ขอบคุณ
มารับเอา
มาใหม่มาใหม่
จ้ะขอบคุณคุณแม่
มากค่ะ
มาใหม่
มากเลย
ขอบคุณมากค่ะ
ไม่ไอไอไอที่นี้มันเป็นเสื้อ เสื้อมันอยู่ข้างล่าง
มื้อเช้า ได้ยินว่ามื้อเช้าได้จังซี่ละไป
มันก็เลยดูปูนมันไม่ได้เยอะ
อ๋อ
ไปได้อยุวันสิบ่ได้พอสองโลที่สะดอก
มันใบตองผมเนาะแอนเนาะ โอ๊ยจะได้ละเนาะเจ้าก็ไป
ป้าดาเจ้าลืมมีดแล้วเนี่ย อ้าวลืมมีดอีกแล้ว
เออ
โอเค
โอ้ยดาด้า.